สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคย วันนี้วันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม เราเตรียมวิเคราะห์บอลที่เด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน หก คู่เน้นๆครับ เริ่มกันที่เบซิกตัสกับกาเซียนเต็ป บูโกสกับอันบาเซเต้ ลาซิโอกับอูดิเดเซ่ เวสต์แฮมกับนิวคาสเซิล เอสปันยอนกับกิโรนาและคู่สุดท้ายครับฟามาริเกากับลีโออาฟเช่นเคยครับ นอกเหนือจาก หก คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจ ยังกดไม่มันมือทุกท่าน เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับมีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนครับ มีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวันของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียว หรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ทางด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับ เข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้ววันนี้ครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราเป็นคู่ของเวสต์แฮมพบนิวคาสเซิล คู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ ไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ทายถูก สิบ ท่านแรกครับ รับทันทีเสื้อทีมฟุตบอลที่ท่านชื่นชอบ จะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมดครับ สนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกครับกับรายการซุปเปอร์ลีกตุรกี เบซิกตัสพบกาเซียนเต็ปคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ เจ้าบ้านเบซิกตัสทีมอันดับสี่ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สี่ ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนนฝั่งทีมเยือนกาเซียนเต็ปครับทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สิบ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบสอง คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางเบซิกตัสชนะไป สอง ครับ เสมอกัน สอง แล้วก็ทางกาเซียนเต็ปชนะไป หนึ่ง ครับ มาดูทางผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางเจ้าบ้านเบซิกตัสครับผลงานยอดเยี่ยมนะครับ ห้า นัดที่ผ่านมาชนะมาทั้ง ห้า นัด โดยนัดล่าสุดครับชนะทางไคเซริสปอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนฝั่งทีมเยือนกาเซียนเต็ปครับผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ สอง แพ้ สาม นะครับ โดยนัดล่าสุดครับชนะทางอียิปต์สปอร์ไป สาม ประตูต่อ หนึ่งเจ้าถิ่นเบซิสตัสผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดีนะครับชนะต่อเนื่องกันมา สี่ นัด ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับจะขาดผู้เล่นอย่างเนซิปอุยซัน เอมเลซานแตซี และก็บักติยาเหล่าบรรดานักเตะที่บาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับ โดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกครับจะใช้งานชูอัลมาริโอ ลาฟา และมิลอสลาชิก้า คอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างซิโลอิมโมบิเล่ที่ลงล่าตะข่ายในเกมนี้ครับ ฝั่งผู้มาเยือนกาเซียนแตบครับ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สอง นัดนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้จะไม่มีชื่อของโซคาติสดิอูดิสผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งที่บาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นครับ โดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยแดนกลางจะส่งแควนแตงดาวบิน อเล็กซานดูแม็กซิม และบาดูเอนเดเย คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่าง ดาวิดโกเอเลเก้ และเอ็มมารูเอลบัวแตง ที่ลงลาดสกอร์ร่วมกันในเกมนี้ครับ เจ้าถิ่นเบซิตัสครับ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ โดยเฉพาะเกมเปิดบ้าน โดยพวกเขาเปิดบ้านไม่แพ้ใครมา หก นัดติดต่อกันแล้วครับ ขณะที่ฝั่งทีมเยือนกาเซียนเต็ปครับ ผลงานนอกบ้านย่ำแย่นะครับ โดยที่ไม่ชนะใครมา สิบ นัดติดต่อกัน เรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูก ผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับเพราะมองว่าทางเบซิสตัสเหนือกว่าในทุกๆด้าน เกมรุกที่เฉียบคมครับเกมรับที่เหนียวแน่น และรวมถึงความแข็งแกร่งของขุมกำลังก็เหนือกว่าด้วย แถม head to head ของคู่นี้ครับในการเล่นในบ้านของเบซิสตัสสามครั้งล่าสุด ก็เป็นทางเบซิสตัสครับที่เอาชนะไปได้ทั้ง สาม ครั้ง ดังนั้นเกมวันนี้อยู่ฝั่งต่อผมมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ คู่ที่สองครับกับรายการเซกุด้าสเปนบูกอสพบอันบาเซเต้คู่นี้เตะเวลาตีสองครึ่งครับเจ้าบ้านบูกอสครับที่อันดับสิบแปดของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สิบสาม ตอนนี้มีอยู่ สามสิบหก คะแนน ฝั่งทีมเยือนอันบาเซเต้ครับทีมอันดับสิบหกของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ชนะ เก้า เสมอ สิบ แพ้ สิบ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางบูกอสชนะไปหนึ่งครับเสมอกันสองแล้วก็อันบาเซเต้ชนะไปสองครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับทางเจ้าบ้านบูกอสชนะ สาม แพ้ สอง ครับนัดล่าสุดครับชนะทางลาซิ่งเฟโรมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทางฝั่งทีมเยือนครับอันบาเซเต้ผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ สอง แพ้ สาม ครับนัดล่าสุดชนะทางกาดิสมา สาม ประตูต่อศูนย์เจ้าบ้านบูกอสครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางกอแวงอัปแปงแข่งแดนกลางที่บาดเจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นด้านการจัดทัพครับคาดว่าจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยคาดว่าจะยึดตัวผู้เล่นหลักจากเกมที่บุกไปชนะลาฟิงเฟโลมานะครับโดยมีทางเอดูเอสเปียอูรับบทกองหน้าตัวเป้าขนาบข้างด้วยดานี่โอเยดาและอินยิโกดอโกบาทางฝั่งทีมเยือนอันบาเซเต้ครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางคริสเตียนลิเบโลฮิจินิโอมารินและคาบีลูเอดาที่เหลือยังสามารถลงสนามได้ตามปกติครับโดยคาดว่านัดนี้ครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางคริสเตียนโคฟาเน่รับบทยืนหน้าเป้าขณะที่ควรมากาเซีย จะลงประจำการตัวรุกฝั่งซ้ายส่วนทางปาโบซาเอ็นกับคานบีมาตอนน่าจะมีโอกาสลงสนามในนัดนี้ครับเจ้าบ้านบูกอสครับภาพรวมผลการช่วงหลังดูดีกว่าทางทีมเยือนนิดหน่อยนะครับหลังจากชนะสามจากห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีครับสถิติในบ้านพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงหลังแพ้สองจากสามนัดล่าสุดแต่ก็เป็นการแพ้ต่อคู่แข่งที่สถานะสูงกว่านะครับวันนี้ครับต้องมาเจอกับทางทีมเยือนอันบาเซเต้ซึ่งฝั่งทีมเยือนเองครับก็มีจุดอ่อนจากการเล่นนอกบ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ๊งชัยมาสองทริปรวดจากการเล่นนอกบ้านแล้วก็สะกดชัยชนะเจอเพียงนัดเดียวตลอดสิบเอ็ดนัดที่ผ่านมาครับโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านบูกอสต่อปอปอนะครับผมแนะนำอยู่ฝั่งทีมต่อครับพวกเขาได้เปรียบจากการเล่นในบ้านนะครับผลงานช่วงหลังที่ดีกว่าผมมองว่าเกมนี้น่าจะไม่ยิงกันเยอะนะครับแต่ทางบูกอสน่าจะเฉือนชนะไปได้ครับไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สองศูนย์ ครับ คู่ที่สามกับรายการเซเรียอาครับลาซิโอพบอูดิเนเซ่คู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเจ้าบ้านลาซิโอครับทีมอันดับห้าของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบ คะแนนฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับทีมอันดับสิบของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สิบ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางลาซิโอชนะไปสองครับเสมอกันหนึ่งแล้วก็ทางอูดิเนเซ่ชนะไปสองครับ ต่อกันที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางเจ้าบ้านลาซิโอชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ โดยนัดล่าสุดครับชนะทางเพนเซ่นมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ทางฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาถือว่าดูดีนะครับด้วยการชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดครับชนะทางปาม่ามา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เจ้าถิ่นทัพอินซีฟ้าขาวลาซิโอครับช่วงหลังทำผลงานได้ดีนะครับชนะมา สอง นัดติดรวมกันในทุกรายการ ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับแต่ข่าวดีคือจะได้ตัวมัสเตียคาซันยี่หายเจ็บกล้ามเนื้อกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้ง โดยคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางกุสตาฟ อิซักเซน บูไลเดีย และมัสเตียซักคันยี่คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างลูมชาวอูน่าที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับ ฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดีนะครับไม่แพ้มา ห้า นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมทั้งหมดครับ นอกจากนี้ก็มีข่าวดีนะครับเพราะจะได้ตัวมาดูก้าโอโคเยผู้รักษาประตูที่กลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมลงเฝ้าเสาในเกมนี้ ขณะที่รายของกองหน้าอย่างลอเรนโซลูก้าหลังมีเรื่องฉาวเพราะแย่งเพื่อนยิงจุดโทษในนัดก่อนหน้านี้ครับก็ออกมาขอโทษต่อหน้าสาธารณชนแล้ว น่าจะได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้ด้วยครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยแดนกลางจะวางซันดี้ลอฟิสกับเยสเปอร์คาสตอมคอยปั้นเกมร่วมกัน ซัพพอร์ตสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างฟอร์ลองโตแวงและลอเรนโซลูก้าที่จะลงล่าตะข่ายร่วมกันในเกมนี้ครับเจ้าถิ่นลาซิโอครับผลงานในบ้านช่วงหลังย่ำแย่นะครับเพราะว่า ห้า เกมหลังสุดนี่คว้าชัยไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับผลงานนอกบ้านลุ่มๆดอนๆนะครับโดย ห้า นัดหลังสุดพวกเขาคว้าชัยไปได้แค่ สอง นัด โดยเลทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก ผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับพอมองว่าช่วงหลังลาซิโอผลงานแผ่วลงไปมากครับแถมยังมีศึกยูโรป้าลีกรออยู่ด้วย ผมคาดว่าเกมนี้ครับพวกเขาน่าจะต้องเล่นแบบประคับประคองเก็บแรงกันพอสมควร แถมทีมเยือนครับก็เป็นทีมที่อันตรายนะครับประมาทไม่ได้ด้วยพร้อมสวนอยู่ตลอดเวลาเชื่อว่าแมตช์นี้น่าจะสูสีพอสมควรครับโอกาสเสมอกันสูงมากดีไม่ดีทางอูดิเนเซ่ครับน่าจะมีทีเด็ดเฉือนชนะไปได้ คู่ที่สี่ครับกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมพบนิวคาสเซิลคู่นี้เตะเวลาตีสามครับเจ้าบ้านเวสต์แฮมครับทีมอันดับสิบหกของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบเจ็ดนัดชนะเก้าเสมอหกแพ้สิบสองตอนนี้มีอยู่สามสิบสามคะแนนฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับทีมอันดับเก้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบเจ็ดนัดชนะสิบสามเสมอห้าแพ้เก้าตอนนี้มีอยู่สี่สิบสี่คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมชนะไปหนึ่งครับเสมอกันสองแล้วก็ทางนิวคาสเซิลชนะไปสองครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางเวสต์แฮมครับบุกมาชนะนิวคาสเซิลถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดชนะทางเลสเตอร์ซิตี้มาสองประตูต่อศูนย์ครับทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดแพ้ทางไบรตันในช่วงต่อเวลาพิเศษในรายการ เอฟ เอ คัพหนึ่งประตูต่อสองครับเจ้าบ้านเวสต์แฮมครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของลูคัส ปาเตกา มิคาอิล อันโตนิโอ นิคลาส ฟูครูส คริเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล และวลาดิเมียร์เหล่าบรรดาแข้งเรียกหน้าเดิมครับที่อยู่ระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด โดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สาม ห้าสอง โดยมีทางโมฮัมเหม็ดคูดุสกับจารอดโบเว่นควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้เจมส์วอตเพาปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบครับส่วนฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะหมดสิทธิ์ใช้งานแอนโทนีกอร์ดอนตัวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบนจากนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเช่นเดียวกันกับจามาลลัสเซล คีแลนทิปเปียสเวนบอตมันและลูอิสฮอลเหล่าบรรดาแข้งเรียกหน้าเดิมที่ยังไม่หายดียกแพ็คโดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม และส่งทางจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อิกซัสและโซเอริกตอนเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับนัดนี้ครับจริงอยู่ที่ว่าทางเวสต์แฮมหากมองภาพรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรองอยู่พอสมควรแต่ว่าช่วงนี้พวกเขากำลังมั่นใจนะครับหลังจากคว้าชัยชนะมาสองนัดท้ายติดต่อกันโดยการบุกไปเฉือนชนะอาร์เซนอลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านตบเลสเตอร์ไปสองประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าเกมรุกใช้งานได้ดีครับเกมรับเหนียวแน่นถึงแม้ว่าทางด้านความพร้อมอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าปัญหาอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นแต่ถ้ามองไปที่ฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับกับการไม่มีแอนโทนีโกดอนที่ติดโทษแบนแล้วก็สี่แนวรับครับที่พร้อมใจกันบาดเจ็บบอกเลยว่าตรงนี้แผลใหญ่พอสมควรครับและนอกจากนี้ครับพวกเขาเพิ่งจะทำศึกหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมาด้วยน่าจะเหนื่อยล้ากันพอสมควรแล้วครับและตัดภาพมาดูฟอร์มในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะครับอาการก็หนักพอสมควรเช่นเดียวกันครับเพราะว่าสี่นัดล่าสุดที่ผ่านมานี่แพ้ไปถึงสามนะครับชนะเพียงหนึ่งเท่านั้นและโดนยิงไปถึงสิบเอ็ดประตูดูทรงแล้วงานนี้น่าจะฝากความหวังไว้ได้ยากครับเรทนัดนี้เปิดออกมาให้ทางนิวคาสเซิลต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับผมแนะนำลองเวสต์แฮมดีกว่าครับเพราะเขาได้เปรียบจากการเล่นในบ้านนะครับฟอร์มช่วงหลังก็ดีความมั่นใจน่าจะสูงครับผมว่านัดนี้ครับทางเวสต์แฮมน่าจะเบียดชนะไปได้อย่างแย่ก็แค่เสมอครับ ต่อกันที่คู่ห้าครับรายการลาลิกาสเปนเอสปันยอนพบกิโลนาคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงครับเจ้าบ้านเอสปันยอนครับทีมอันดับสิบห้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้สิบสองตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนฝั่งทีมเยือนกิโลนาครับทีมอันดับสิบสี่ของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะเก้าเสมอห้าแพ้สิบสองตอนนี้มีอยู่สามสิบสองคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางกิโลนาดูดีกว่านะครับด้วยการชนะไปสามแล้วก็เสมอกันสองครับมาดูทางผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านเอสปันยอนชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดชนะทางอาราเบสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ฝั่งทีมเยือนกิโลนาครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามครับนัดล่าสุดเสมอกับทางเซลตาบิโก้มาสองประตูต่อสองเจ้าบ้านเอสปันยอนครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามยังไม่สามารถใช้งานเฟร์นันโดปาเชโกและปาโบลามอนเจ้าบ้านเอสปันยอนครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามยังไม่สามารถใช้งานเฟร์นันโดปาเชโกปาโบลามอนและโคเซกาเกล่าซึ่งยังอยู่ระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดครับแล้วก็ไม่น่าจะมีผลกระทบต่อการจัดทัพเท่าไหร่นะครับโดยคาดการณ์วันนี้ครับเขาจะเปิดบ้านในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง โดยมีทางโรเบโตเฟร์นันเดสลงล่าตะข่ายขณะที่ปอโลซาโนอูโกกอนซาเลสและอเล็กซ์คานเป็นสามประสานในแดนกลางคอย support ครับส่วนฝั่งทีมเยือนกิโลนาครับยกพลมาสู้แบบไม่มีตัวหลักบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวครับเหลือแค่รอเช็คความฟิตของอาเบลลุยและโรดิออนโรเมอูว่ามีใครสามารถพร้อมลงช่วยทีมได้หรือไม่โดยคาดการณ์วันนัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางวิกเตอร์ซิกันคอฟและไบรอันกิลประสานงานในตำแหน่งกลางรุก และใช้งานบาโยมิโลลอฟกี้รับหน้าที่จบสกอร์หน้าเป้าครับเอสปันยอนผลงานเหนียวแน่นต่อเนื่องนะครับหลังจากเก็บสี่แต้มจากสองนัดล่าสุดที่ผ่านมาและแพ้แค่นัดเดียวตลอดเจ็ดเกมที่ผ่านมาด้วยครับแถมเข้าวินในถิ่นสองจากสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาด้วยหนึ่งในนั้นครับปราบทีมยอดเยี่ยมอย่างเรอัลมาดริดมาแล้วส่วนทั้งกับกิโลนาครับที่ยิ่งเล่นยิ่งแย่เมื่อแพ้สามจากสี่นัดหลังสุดที่ผ่านมาและสะกดชัยชนะเจอหนเดียวตลอดเจ็ดเกมที่ผ่านมาด้วยครับซ้ำร้ายครับผลงานนอกบ้านก็แพ้มาสามทริปรวดและโดนไปถึงหกประตูแถมยิงคืนมาได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับโดยเลทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางกิโลนาต่อปอปอนะครับผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมรองดีกว่าถึงแม้ช่วงนี้ครับทางเอสปันยอนผลงานอาจจะไม่ได้ดูสวยหรูนะครับเพราะติดเสมอซะเยอะแต่ผมมองว่านัดนี้ครับพวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะไปได้แย่ที่สุดอาจจะแค่เสมอกันเท่านั้นครับ คู่ที่หกครับกับรายการปีไมล่าลีกาโปรตุเกสฟามาริเกาพบลีโออาร์ฟคู่นี้เตะเวลาตีสามสิบห้านาทีครับเจ้าบ้านฟามาริเกาครับทีมอันดับเก้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอสิบแพ้เจ็ดตอนนี้มีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนฝั่งทีมเยือนลีโออาร์ฟทีมอันดับสิบของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้เก้าตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางฟามาริเกาชนะไปหนึ่งครับแล้วก็เสมอกันมาสี่มาดูทางผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านฟามาริเกาครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนลีโออาร์ฟครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับเจ้าบ้านฟามาริเกาครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางอีวานเชโลบินผู้รักษาประตูของทีมที่บาดเจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับส่วนข่าวดีครับจะได้ทางกุสตาโวซามิดฟิลด์ตัวรุกที่พ้นโทษแบนกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งโดยจะประสานงานกันกับซอริโซและออสการ์อารันดาขณะที่หน้าเป้าจะวางวาคาฟเชตที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับฝั่งทีมเยือนลีโออาฟครับยกพลมาสู้แบบไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับเหลือแค่รอเช็คความฟิตของแนวรับอย่างฟรานซิสโกเปตัสโซและโทเบียสเมนิน่าส่วนที่เหลือครับอยู่ในสภาพที่พร้อมลงช่วยทีมโดยคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางกิโก้บอนโดโซเครตันและติอาโกโมไรประสานงานในแดนหน้าโดยมีทางมาติมเนโตบัญชาการในแดนกลางครับฟามาริเกาครับถือว่าเล่นกันได้แบบแข็งแกร่งมากนะครับหลังชนะสามจากห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาแบบคลีนชีตและแพ้เพียงหนเดียวตลอดหกเกมหลังที่ผ่านมาด้วยครับแต่ว่าผลงานในบ้านค่อนข้างฝืดไปหน่อยนะครับเพราะว่าสะกดชัยชนะเจอหนึ่งแมตช์จากสิบนัดล่าสุดที่ผ่านมาส่วนลีโออาร์ฟครับช่วงหลังก็ฟอร์มตกไปหน่อยนะครับด้วยการเข้าวินหนเดียวตลอดสี่เกมที่ผ่านมาแถมผลงานนอกรังครับชนะสองนัดจากสิบสองแมตช์ที่ผ่านมาด้วยครับโดยเลทนัดนี้ครับเป็นทางฟามาริเกานะครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ผมแนะนำอยู่ฝั่งทีมต่อดีกว่าครับพวกเขาได้เปรียบจากการเล่นในบ้านนะครับผลงานช่วงหลังก็ดูดีนะครับถึงจะมีสะดุดแพ้ไปบ้างรวมถึง Head to Head คู่นี้ครับทางเจ้าถิ่นก็ไม่เคยพลาดท่าให้กับลีโออาร์ตบนสังเวียนนี้ตลอดสี่นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมมองว่านัดนี้ครับทางฟามาริเกาครับน่าจะเก็บสามคะแนนไปได้แบบไม่ยากเย็นครับ และนี่คือทั้งหมดหกคู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับชอบก็จัดตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่งคู่ระหว่างเบซิตัสกับกาเซียนเต็ปครับผมต่อเบซิตัสบูกอสกับอันบาเซเต้ผมต่อบูกอสราซิโอกับอูดิเนเซ่ครับผมลองอูดิเนเซ่เวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลลองเวสต์แฮมเอสปันยอนกับกิโดนาครับผมลองเอสปันยอน และคู่สุดท้ายครับฟามาริเกากับลีโออาฟผมต่อฟามาริเกา และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับกิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนักผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับและก่อนจากกันวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูลอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร่วมคอมเมนต์พูดคุยทายผลสกอร์กันได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ